ขึ้นหัวเรื่องเนี่ยยังผิดอยู่ ครับ หัวเรื่องเขาให้ปัจจุบันนี้นะนิยมอย่างนี้ มีอยู่3แบบนะครับ ที่เราเรียนมาตั้งแต่เรียนมงคลพิเศษเนี่ยเขาจะนิยมแค่3แบบ ได้2แบบ ก็มาสำนวนที่1กรุณาติปเนธะ กรุณากถาปนายังกรุณากถา ถ้าเกิดข้อสอบเขาออกลักษณะนี้นะครับลักษณะที่เราเขียนคราวที่แล้วเนี่ย เช่นการรู้จักประมาณ อย่างนี้ควรจะ ขึ้น หรือเขียนไว้ กลางหน้ากระดาษ กลางหน้ากระดาษ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่กลางหน้ากระดาษแต่เป็นสมมติว่าการเลือกคบมิตร ก็เขียนกลางหน้ากระดาษ ด้วยสำนวนไหนด้วยสำนวนที่3นะครับ วิธีเขียนก็ หลังจากเราเขียนหัวกระดาษเสร็จแล้วเนี่ยกรุณากถาจะอยู่กลางเลย แล้วก็ขีดเส้น1เส้น ขีดเส้น2เส้น1หรือ2ไม่แน่ใจสนามหลวงก็ขีดถ้าไปทำตัวดำขีดเส้น หนังสือพระปกน้ำนี่แนะนำให้ขีดเส้นใต้ เป็นสำนวนที่3อันนี้ชัดว่าท่านขึ้นหัวเรื่องไว้ในโจทย์เนี่ย ต้องเขียนกลางหน้ากระดาษเหมือนโจทย์นะด้วยสำนวนที่3ถือว่าใครเรียกถ้าเป็นข่าวก็คือพาดหัวข่าวนะ ขึ้นหัวเรื่องไว้ก่อน ส่วน2อันนี้สำนวนนิยมใช้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้ สำนวนที่1หรือสำนวนที่2เนี่ยให้เขียนลงที่ คำตอบเลยไม่ใช่กลางหน้ากระดาษเขียนคำตอบย่อหน้าเข้าไปเขียนกรุณาติปณิธะ ที่ผิดก็คือ นักเรียนเขียน กรุณากถากลางหน้ากระดาษแล้วเขียน สมมุตินะครับกรุณากถาเขียนไว้กลางหน้ากระดาษแล้วมาเขียนตรงนี้อีก กรุณาติปณิธะ อันนี้มันก็ซ้ำกัน ซ้ำกับข้างบน ซ้ำตรงนี้ อันนี้ก็ซ้ำต้องใช้สำนวนใดสำนวนหนึ่ง ถ้าข้อสอบท่านเขียนชัดอย่างเงี้ยให้ต้องใช้ แนะนำให้ใช้การขึ้นหัวเรื่องแบบที่3แบบนี้ ที่จริงแบบนี้ไม่ค่อยนิยมแล้วนะครับ แต่ว่าโจทย์ อย่างหลวงพ่อหนังสือเก่าๆเนี่ย อย่างหนังสือชุดเนี่ยท่านมักจะขึ้นหัวเรื่องไว้ตรงกลาง แต่ในมงคลพิเศษไม่มีเลยนะครับ เราแต่งในที่อื่นถ้าเกิดข้อสอบท่านออกด้วยสำนวนอย่างนี้ก็ใช้ แบบกลางหน้ากระดาษครับแล้วก็ไม่ต้องเป็น กรุณาติปณิธะหรือกรุณากถาปนายังซ้ำแล้วครับใช้สำนวนใดสำนวนหนึ่งครับ ต่อไปก็มาเรื่องวิเคราะห์ครับ การวิเคราะห์เนี่ยมีข้อที่ควรระวัง <coughs> 2-3 เรื่อง หนึ่ง ห้าม ยะตะ ที่เป็นกัตตุรูปกัตตุสาธารณะนี่ห้ามยะตะ ผู้ใดย่อมให้เหตุนั้นผู้นั้นผู้ให้ชื่อว่าผู้ให้เนี่ยนี่ผิด เนี่ยผิด ต้องไม่มียะตะถ้าเป็นชื่อหาบกันอะกัตตุรูปกัตตุสาธารณะกรรมรูปกรรมสาธารณะ อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่มียะตะส่วนเป็นสาธารณะอื่นก็วางสรรพนามเท่าที่จำเป็นวิเนติเตนาติวินโย เท่านั้นนะครับไม่มียะตะ หนึ่งห้ามยะตะใส่เข้าไปก็เกินสองห้ามนามศัพท์ ห้ามนามศัพท์เช่นเทติติ ทายโกนามะอันนี้ผิดแล้วมีนามศัพท์เกิน นี้ ต่อไปก็ศัพท์ ต้องล้อกัน อย่างนี้ไม่ได้ พิคติเนี่ยท่านจะใส่ยาจติไม่ได้ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานถ้าผิด นิดเดียวก็ไม่ได้ยาจติติภิกขุเนี่ยซึ่งเรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะวิเคราะห์เนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องแต่งเป็นโย โยโสละโย กาปุคลัง ชานาติ โสอะไรโอ้ยอันนี้มันไม่ใช่วิเคราะห์แล้วทั้งนั้นครับ ก็ ห้าม เป็นความรู้พื้นฐานในที่ว่าถ้าเกิดผิดก็ผิดตั้งแต่ต้นครับ อย่างเช่นปุคลันยุตาที่เรากำลังจะแต่งเนี่ย แต่งยังไงก็ตามอ่ะจะต้องมีคำว่าปุคลังในรูปวิเคราะห์ มียาธาตุ อย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่ใช่ยาธาตุมันจะไม่ออกเป็นยาผู้หญิงนะ ยาธาตุส่วนวิจีนิตงด้วยอะไรเนี่ยเป็นตัวประกอบครับ ก็จะแต่งเป็นสีเลนาติก็ได้ไว้ที่ลงรูปัจจัย ครับ จะเป็นกาลังชานาติสีเลนาติ ปุคลังชานาติ สีเลนาติปุคลันยู ตัสสะภาโวปุคลันยุตา ถ้าเราแต่งวิเคราะห์ ยังไม่ได้ศัพท์ที่ต้องการคือตาปัจจัยก็จะเพิ่งจบประโยคใช้ฝึกใช้เครื่องหมายนะครับ บางองค์ก็ไม่ใช้หรือใช้ไม่เป็น ก็ฝึกใช้ให้เป็น จบหนึ่งภาคก็ใส่เครื่องหมายคอมมาหรือจุลภาคไว้ก่อนจบภาคใหญ่ก็ตีหัวตะปูเครื่องหมายอังขั้นเดียวครับ มีวิภาคที่จะพึงแสดงได้ตามชั้นบุคคล สามปุคลัญยุตาปุคลัญยุตานั้น บัณฑิตพึงทราบพึงแสดงเทเสตัพพะหรือเทสิยะตัพพะเทสิตัพพะมีทั้งนั้นนะครับ เทเสตัพพะโดยจำแนก เมื่อจะกล่าวสำหรับบุคคล ที่เป็นไปโดยสถานเท่ากันก็ได้แก่การคบมิตรตถะใน บุคคลนั้น หรือใน บุคลัญยุตาที่จำแนกในบุคคลนั้น อันว่าการคบมิตรด้วยอำนาจแห่งบุคคลผู้มีฐานะเสมอกัน ฐานะ สมัฏฐานะนั่นเทียวหรือเท่านั้นอันบัณฑิตเทเสตพะพึงแสดงก็เรียนเทเสตพะมา มิตรนั้นย่อมเป็นปัจจัยภายนอกอันแรงกล้า ในพุทธพจน์นั้นท่านใช้พาหิระ พาหิระก็พาหิระตามพุทธพจน์ไม่ใช่พหิทธาภายนอก พหิทธาภายนอกเป็นพวกอภยะแต่ถ้าพาหิระก็เป็นวิเศษณะ ที่จะพาบุคคลผู้สมคบให้ถึงความเจริญมิตรอันใครคบเข้า ย่อมยังบุคคลนั้นให้ถึงซึ่ง ความ เจริญบ้างซึ่งความเสื่อมบ้างอันนี้ก็ ไปศึกษาเรื่องศัพท์คู่นะครับว่าท่านใช้ยังไง ศัพท์คู่ ผมรวมเป็นตัวอย่างไว้แต่มันไม่ครบหรอกครับ อย่างชุดเนี้ยก็เป็นหนึ่งใน คำที่จะต้อง จะเรียกว่าไงมันถือว่าเป็นคำที่ใช้บ่อยใช้มากนะ เช่นหานี้ วุฒิคู่กับหานิ วัฒนะคู่กับหายนะ นะครับก็จับคู่ถ้าเกิดเราไปไหว้ผิดก็วุฒิไปคู่กับหายนะ วุฒิไปคู่กับวินาสนะ หีนะปณีตะ ทิฏฐธรรมิกะสัมปรายิกะปัจจุปันนะอนาคตะ อัตตถะปรัตถะอัตตะสมบัติปรหิตะปฏิบัติ อิตระฐานะผู้ต่ำต้อยอิสรชนะผู้ยิ่งใหญ่อปัฏฐานะมหัฏฐานะเนี่ยศัพท์คู่นี้ก็มักผิด ขัดชะของเคี้ยวคู่กับโพชะอันนะคู่กับปานะสัมมัตตะคู่กับมิจฉตะ อย่างนี้นะครับเอาไปใช้จับคู่เป็นเรื่องของความละเอียดในการใช้ศัพท์นะมันเป็นลีลาของ ผู้แต่งอย่างหนึ่งกันครับ เอาไปก็เรื่องพุทธพจน์เหตุนั้นสมเด็จพระโลกนาถเจ้ายถาหะ แปลกจริงถ้าเกิดว่าข้างใน ยถาหะเนี่ยถ้าข้างในเป็นพุทธพจน์ชัด มักจะไม่มีพุทโธหรือพระควายอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือละประธานไว้ในฐานเข้าใจเลย ครับยถาหะตรงนี้ไม่คำนึงถึงประยุกตะนะเอาว่า ใช้เปิดติเข้าไปเลยย้อนหลังอาหะวางข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้ครับ แต่อย่าลืมว่าอาหะจะต้องใช้ในกรณีที่มีอิติศัพท์เท่านั้นนะครับ ต้องมีอิติศัพท์เป็นการพูดมีผู้ฟังมีผู้สนทนาโต้ตอบครับ ในที่นี้ก็พูดถึงพุทธพจน์หรือข้อความอย่างน้อย3ชุด ชุดที่1ก็บอกว่า โดยนัยยะก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ทรงเห็นปัจจัยภายนอกอื่นที่จะทำให้คนไปถึงความเสียหายเหมือนการคบ มิตรชั่วอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองตรงกันข้ามคือทรงไม่พิจารณาเห็น ปัจจัยภายนอกอื่นที่จะพาไปถึงความเจริญคือการคบกัลยาณมิตร ประการที่สามก็สหายเป็นมิตรในการทำกิจธุระเนืองๆก็มี3เรื่อง ทั้งหมดเนี่ยเป็นบาลี ก็จะควบจะมาเลยก็ได้ใช้ยถาหาเปิดมา อันนี้ อย่าง ตอนที่ผมเรียนมาเนี่ยมักจะถูกห้ามสำนวนอะไรนะ อินจิพินโย ก็ ปุณะจาปลัง สำนวนเนี้ยท่านถือว่าเป็น ใช้ในบาลีเป็นส่วนมากท่านว่างั้นนะ ถ้าเกิดเราจะใช้ก็ใช้อย่างอื่นเช่นวาจะอัตวาอะไรตรงนั้นนะครับปุณะจาปลังนี่ไม่เหมาะ เนี่ยผมใช้ควบจะมาหมดเลย3อันเปิดอิติเข้าไปนะครับ ว่าเอาไปข้างใน หมายถึงว่าตามบาลีครับว่า แล้วก็ว่า ตรงนี้ก็เรื่องบาลี จะศึกษาไว้หน่อยครับ แล้วก็แต่งได้บ้างไม่ได้บ้าง เราไม่พิจารณาเห็น องค์ เราเพื่อความวิสุทธิ์ทั้งหลาย เรากระทำ ซึ่งปัจจัยภายนอกให้เป็นองค์สำคัญ พิจารณาเห็นไม่พิจารณาเห็น องค์อย่างอื่นอย่างเดียวซึ่ง อย่างตัวนี้นะ นี่ที่เขาแปลว่าเป็นเครื่องเป็นเหตุ บางองค์ก็แต่งเป็นเยนะ อย่างซึ่ง เป็นเครื่องเป็นไปเข้าใจว่าอย่างที่จะใช้ในอรรถเป็นเครื่องเป็นเหตุก็ตติยาครับ เป็นเครื่องเป็นไปเพื่ออนัตถะอย่างยิ่งเหมือน ปาปมิตรนี่เลยยะที่ทางก็ไข ยะที่ทางมาที่นี่ครับก็เหมือนกันนี่เป็นนัยยะตรงกันข้ามครับ นี่บอกว่าไง บอกว่าสหาย ย่อมกลายเป็นมิตรย่อมเป็นมิตร เพื่ออะไรล่ะอัตชาติประโยชน์บ่อยๆเป็นบาลีครับ มา ก็สรุปว่าไงสรุปว่า ควรที่กุลบุตรจะคบหากัลยาณมิตรและเอื้อเฟื้อเอาใจใส่ให้กำลังใจ และจะได้ร่วมแรงร่วมใจประกอบกิจ ตัทะบรรดามิตรเหล่านั้น กัลยาณมิตรเท่านั้นอัน เสวิตโพภจิตโพปาปริยา ปริปยิรุปาสิตโพ อันนี้เป็นศัพท์ ชุดมักมาคู่กันนะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้สำนวนการคบกันเนี่ยมักจะมาเป็นชุดอย่างนี้ที่นี่ ในบาลีนี่มีหลายแห่ง27แห่งครับ มาเป็นชุดกันหรือมีณปฏิเสธบ้างเช่นนี้ครุงกัตตวาเสวิตโพปจิตโพปะยิรุปาสิตโพ ปรินั่นแหละปริแล้วก็อุปะ ไอ้ตัวเนี้ยศัพท์นี้มีการสลับ ปริวัตินะก็คือสลับตัวยะกับตัวรอเนี่ยสลับที่กันไอ้ปริเนี่ยมันก็เลยถูกตัวรอไปอยู่ใน ตัวยะอาคมอุปะตัวนั้นตัวลงยะยะมันก็เลยเลื่อนมาข้างนอกประมาณนี้นะครับศัพท์เฉพาะนะตอนนี้ เองก็ล้อตามบาลีมา จะได้ร่วมแรงร่วมใจกันประกอบกรณียกิจให้เกิดประโยชน์อันนี้คันละจะต้องตีความแต่งนะ ว่าอะไรจะเป็นประธานแต่ทีนี้ผมแต่งคนขึ้นเป็นประธานหิจริงอยู่บุคคลผู้อันกัลยาณมิตร ช่วยเหลือหรือสมคบกันแล้วเนี่ย ก็จะสามารถ ทำกิจอันก่อประโยชน์ได้ เมื่อกล่าวสำหรับท่านที่เป็นอิสริยชน ควรรู้จักเลือกคบบุคคลในกิจการให้เหมาะเป็นข้อประสงค์สำคัญ ข้อที่อิสริยชน เมื่อจะใช้คนในงานทั้งหลาย ก็จะย่อมรู้ ซึ่ง รู้เพื่อจะเลือกใช้วิจินิตุงเพื่อจะเลือกอันใดข้อนี้ประสงค์ที่นี่ที่ว่าสาระสำคัญ เอาเป็นข้อประสงค์นี่ก็อธิเปตะ อันการให้บุคคลสมควรอันการใช้ในข้อสอบผิดอันการใช้บุคคล สมควรเลือกให้เหมาะก็คือใช้คนให้เหมาะกับงาน แต่ใช้คนไม่เหมาะกับงานก็งานก็ไม่สำเร็จเพราะเขาทำไม่เป็น ซึ่งเขาไม่มีทักษะเรื่องนั้นใช้ยังไงก็ไม่สำเร็จ ต้องควรเลือกบางทีก็เสียงานเสียโอกาส คนเก่งทางนี้ไปใช้อีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้เรื่อง อันการใช้บุคคลนะ หิจริงอยู่บุคคลเมื่อจะใช้นิโยเชนโตเมื่อจะประกอบ นิโยชยะพึงประกอบหรือพึงใช้ พึงใช้ถูกแล้วเพื่อจะเลือกบุคคล หรือจะ แต่งเป็น วิจินิตวาวิจินิตวาดีกว่ามั้ง วิจินิตวาเป็นตัวเป็นสวรรณการ ควรจะ เมื่อจะใช้ควรหรือพึง เลือกแล้วจึงใช้ บุคคลผู้ที่เหมาะ กิจเจสุในงานทั้งหลายไม่นี้ภาษาไทยก็เพื่อจะความชัดขึ้น โนเจหากว่าลองไปดูหากว่าอันว่าบุคคล โนก็ไม่ เมื่อจะใช้ก็ไม่เลือกคน กิจของเขาก็จะอิจติไม่สำเร็จอันนี้สำนวนหนึ่งก็ตรงกับภาษาไทยแต่งทีหลัง ครับเดิมที่ผมแต่งว่าหิจริงอยู่ การ ใช้ต้องเลือก การเลือกวิจินิตวา เลือกบุคและเลือกบุคคลผู้สมควรแล้วจึงใช้ เป็นธรรมชาติยังกิจให้สำเร็จย่อมเป็นปณะแต่ว่าการ เลือกแล้ว ใช้ บุคคลผู้ไม่สมควรเลือกบุคคลผู้ไม่สมควรใช้ ย่อมไม่ยังกิจให้สำเร็จอันนี้ได้สาระสำคัญแต่ว่าความมันไม่ตรงกับ ไอ้ตัวภาษาไทยเท่าไหร่นักบอกว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยสำนวนไม่เช่นนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโนเจ ก็เลยแต่งล้อนะครับ แต่งล้อตัวอยะ จะได้ตรงกับภาษาไทยนี่ก็ให้เลือกนะ จำนวนที่หลังจำนวนหลังที่แต่งเพิ่มที่หลังนี่ก็ได้ความกระทัดรัด แล้วก็ตรงกับภาษาไทยมากกว่า ครับก็แนะนำสำนวนบนครับ ในกระดาษที่ให้ไปนี่จะเป็นสำนวนล่างเนี่ยผมมาแต่งทีหลัง ครับ ให้สำเร็จ เนี่ยเป็น สำนวนเนี่ยคล้ายๆสำนวนพิเศษนะจะมาจากมงคลพิเศษด้วยเปล่านะ ก็คือจะมีคำคล้องจอง กิจย่อมไม่สำเร็จแม้สมเด็จพระสรรเพชญ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมาจากคำว่าสระวชิระอะไรนะ สระวชิระพระสรรเพชญโอ้ยอันนี้จะเป็นบาลีไทย สระวชิโรสรรเพชญเป็นชื่อ อย่างหนึ่งของพระพุทธเจ้าเป็นชื่อทางเลือกอย่างที่เคยอธิบายไปแล้วว่า ถ้าเป็นศัพท์ทางเลือกก็ไม่ใช้ให้ใช้ศัพท์ตรงในที่นี้คือพุทโธภควาครับ แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าพุทโธหรือภควาเมื่อตรัสรู้ใหม่ๆปฐมาภิสัมพุทโธ นักเรียนใช้อันนี้ไม่เหมาะอภิ พุทโธ มีใช้ไหมเนี่ยอภิพุทโธมีความหมายอย่างหนึ่งอภิพุทโธพระเจ้าผู้ยิ่ง ผู้ประเสริฐนะไม่ใช่นะคงจะไปเทียบอภิปัตโตหรือเปล่า บาทใหม่ๆอภินโวอภินวปัตโต ปฐมาภิสัมพุทโธใน อรรถกถาวินัยที่เราแปลกันไม่มีศัพท์นี้ ก็ยังทรงหาเลือกเวไนยสัตว์ผู้สมควรจะรับปฐมเทศนาอุทาเรสิทรงใคร่ครวญแล้วเพื่ออันนี้ก็แสดงว่าการใคร่ครวญนั้นจบไปอย่าง 100% นะก็คือเหตุการณ์มันเกิดมานานแล้วใช้อุปาเทสิ เพื่อจะใคร่ครวญสัตว์ทั้งหลายผู้ปฏิโรเปสมควร เพื่อการแสดง ปฐมเทศนา เหตุว่าพระธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นของลึกซึ้ง เพราะอะไรกัสมาเพราะอะไร อันนี้มันเป็นเหตุเป็นผลกันที่จริงประโยคนี้เป็นเหตุ เป็นเหตุ ผลก็คือ สิ่งที่จะตามมา ตรงนี้ ถ้าเราจะแต่ง แค่ยัตสมาเนี่ยเราต้องแต่งนี้เป็นยัตสมานะ เพราะธรรมะ ลึกซึ้ง แล้วก็ตัสมาเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเลือกแต่ว่ามันไม่ตรงกับภาษาไทยทำไงดี เราก็วิธีแต่งตามภาษาไทยอย่างหนึ่งครับโดยทั่วไปเขาแต่งนี้ยัตสมา เหตุนะ เหตุ สีแดงเนี่ย คุมภาคไปก่อน ตัดสมาอันนี้ผล แบบคู่ธรรมดา เพราะ แต่ว่าการพูดบางทีเนี่ยท่านเอาผลขึ้นไปพูดก่อน ย้ายผลขึ้นไปพูดก่อน แล้วก็เอาเหตุไปไว้ท้ายในที่นี้เหตุ ธรรมะลึกซึ้ง ผลก็คือพระเจ้าจึงเลือกคน ถ้าไม่เลือกก็แสดงก็เปรียบปาก การตรัสรู้ก็ไม่เป็นประโยชน์ วิธีพูดด้วยยัสมาตัสมาเนี่ยมีวิธีพูดอีกแบบหนึ่งก็คือพูดเป็นสามประโยคเลยแทนที่จะพูดสอง เติมกัสมาเข้าไป ครับ เติมกัสมาเข้าไปบอกว่า พระพุทธเจ้าเหตุเอาสมมติผมแต่งสองก่อนนะ แต่งสอง เหตุก็คือ ธรรมะลึกซึ้ง ธรรมะลึกซึ้งเหตุ นั่นก็คือพระพุทธเจ้าทรงเลือก คนฟัง เหตุผลธรรมดา มีสองประโยคยัสมาเหตุตัสมาผล เอ๊ะถ้าเราจะแต่งสามก็ได้ครับ แต่งสามเนี่ยให้เอาประโยคตัสมาขึ้นไปพูดไว้ก่อนเลย ทำไม พุทธเจ้าจึงทรงเลือกคนฟังหนึ่งประโยค จบประโยคกัสมาขึ้นยัสมาเลย เพราะว่าธรรมะลึกซึ้ง สรุปว่าพระพุทธเจ้าฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงเลือกคนฟังเป็นสามประโยคครับ อันนี้ <coughs> เวลาแต่งทั่วๆไปเนี่ยอย่างใน อรรถกถาเนี่ย ท่านถือว่าประโยคกัสมาเนี่ยเป็นประโยคที่ซ้ำความก็คือซ้ำกับกัสมา บางทีท่านทิ้งประโยคนี้เลย ทิ้งประโยคตัสมาเนี่ยครับแต่ว่าเราแต่งเองไม่ทิ้งแต่งเต็มไปเลยครับ ประโยคอย่างนี้เรียกประโยคงวงช้างนะครับ งวงช้าง นั่นก็คือประโยคที่มัน เหมือนงวงช้างอ่ะ อยู่ที่ตัว หยิบอาหารหยิบเหยื่อนอกตัวแล้วก็ดึงเข้ามาที่ตัวเหมือนกัน กัสมาเป็นประโยคอย่างหนึ่ง เรามียัสมามาขั้นแล้วกลับไปที่ประโยคเดิมมันก็กลายเป็นเหมือนงงช้างนี่นะ นี่ทางเทคนิคก็คือถ้าเราจะแต่งอย่างในข้อความเนี้ยเหมาะที่จะแต่งประโยคกัสมา เพราะท่านเอาเหตุไปไว้ท้าย ครับเหตุไปไว้ท้ายก็คือ ประโยคนี้ครับ โดยถือว่าละไอ้นี้ไว้นะครับ ละตัสมาไว้ตรงนี้ ว่า ทำไมพระพุทธเจ้าจึงเลือกคนกัสมา เพราะว่าธรรมะลึกซึ้งตัสมาเพราะฉะนั้นจึงทรงเลือกคนสามประโยค ครับ อันนี้มาดู เราแต่งว่าไง อันนี้ยัสมาตัสมาอ๋อ นี่ก็เกิดว่าจะแต่ง ยัสกัสมา ต้องมียัสมา แล้วก็ตัดสมารับ นี่นะครับ หรือ ไอตัวยัสมาเนี่ยมันเป็นกริยาปรมาสครับ จะใช้หิก็ได้หิตัวนี้สัมพันธ์ว่ากริยาปรมาสเลยเรียงไว้ที่สอง ถามว่ากัสมาเพราะอะไร เราจะแปลกัสมาก็ต้องไปยืมประโยคกัสมามาแปลหรือไปยืมประโยคก่อนนี้แปลนะครับ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงใคร่ควรที่จะเลือกคนดังนี้ หิเพราะว่าอันนี้ประโยคเหตุ อันนี้เป็นบาลีอีกแล้วนะครับ คัมภีโรสอน พุทธโสทุระนุโพโทของไทยจะเป็นทุรานุโพโท ของพม่านี่เขาเป็นทุระนุโพโท เป็นชุดนะครับเวลาพูดถึงธรรมะพูดถึงบาลีตรงเนี้ย อธิคโตโขมยายังธัมโมคัมภีโรทุตถโสทุรานุโพโท สันโตปณีโตอัตตกาวจโรนิปุโนปณิตะเวทนิโย ทุตถโส อะไรล่ะเห็นได้ยากอนุทุรานุโพโทรู้ตามได้ยากเป็นของที่ละเอียดประณีตเป็นของบัณฑิต ไม่ใช่ที่จะได้ด้วยตรรกะเข้าถึงได้ด้วยตรรกะเป็นของ ลุ่มลึกละเอียดนิปุณะเป็นของที่บัณฑิตชนเท่านั้นจึงจะได้เสพเสวยเสพ ได้นะครับเพราะว่า เป็นของยากที่ว่าเนี่ยก็ถ้าเราจะใช้ ศัพท์ชุดก็มาให้หมด ก็เลือกใช้ ถ้าเกิดจำไม่หมดก็เลือกใช้ แต่ที่เสี่ยงก็คือจำได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วใส่ไปมันก็ไปปะ ก็เลือกใช้สักคัมภีโรนี่ก็พอแล้วมั้งหรือจะทุตถโสทุรานุโพโทสับใดสับหนึ่ง ครับ ก็ตัสมาเพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงใคร่ครวญที่จะเลือกครับ ต่อไป มีเมื่อเป็นเช่นนี้ความตรัสรู้ของพระองค์ก็หามีประโยชน์แก่สัตว์ไม่ สเจหากว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ความตรัสรู้ของพระองค์ก็หาประโยชน์ไม่ผมแต่งว่าถ้าว่าพระพุทธเจ้า จักทรงแสดงแก่สัตว์ที่เป็นอภัพบุคคล ไซ ธรรมะ โอสัพพสัมโพธิญาณก็จะไม่เป็นไป แก่สัตว์ทั้งหลาย ความตรัสรู้ของพระองค์ก็หามีประโยชน์ไม่นี่เป็นความมันขาดครับ ความตรัสรู้ของพระองค์ ก็แต่งเป็นเงื่อนไข ถ้าไม่เลือกแสดงธรรม ต้องตีความว่าถ้าพระองค์แสดงธรรมไม่เลือก ใครก็ได้มาแสดงธรรมโดยไม่ได้พิจารณาผู้ฟัง ก็สูญเปล่าการตรัสรู้ก็สูญเปล่า หรือไม่ทรงเลือกว่าใครจะเหมาะที่จะฟังก็ การพูดไปอย่างนั้นก็เสียเปล่า ครับนี้ถามว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรง แสดงธรรมแก่ อภัพบุคคล อย่างเดียวหรือไม่ความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือพระองค์แสดงธรรม พระองค์นั้นทรงเลือก แล้วจึงแสดงธรรมแก่คนที่พอจะฟังได้เท่านั้นอันนี้คือความเป็นจริง นี่แต่คาดการณ์อย่างนี้มันเป็นการคาดการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นจริงนะ ถ้าพระองค์แสดงธรรมแก่อภัพบุคคลไซ ไม่เป็นจริง เพราะที่เป็นจริงก็คือพระองค์ทรงแสดงธรรมแก่ผู้ที่พอจะฟังได้เป็นเวไนย นั้นการคาดการณ์อย่างนี้ก็ มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นจริง เป็นเรื่องซึ่งล่วงมาแล้ว สภาพเป็นจริงไม่ใช่เป็นอย่างนี้ ต้องใช้กาลาธิปตินะครับ ไม่ใช่ภวิสันติหรือไม่ใช่ อยะอยุงสัตมีเป็นการคาดการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นจริง อันนี้จะเป็นอเทสยิสะตามไวยากรณ์ก็ได้แต่ว่าในบาลีท่านใช้เทสยิสะ ไม่มีอะแปลจริงครับ เทสยิสะนะครับ เนี่ย ในปจิตตีว่าเทสยิสะ จักนะครับ ถ้าว่าพระธรรมเสนาบดี รู้ อัธยาศัยของพราหมณ์แล้ว จักได้แสดงธรรมไซ พราหมณ์ก็จักเป็นโสดาบันนะอะไม่มีอะตัวนี้เทสยิสะแปลจริง ก็จะใช้ตามคัมภีร์หรือจะใช้ตามไวยากรณ์ไวยากรณ์ก็ลงอาคมครับ ก็เป็นตัวอย่างครับที่แต่งไว้ ไม่มากครับ มีท่าน จะถามอะไรตรงไหนไหมครับ ก็เน้นนะครับยิ่งวันนี้ได้บันทึกเสียงไว้ด้วยเกิดมีการเผยแผ่ต่อไปก็ จะเรียกว่าออกตัวก็ไม่เชิงนะ ว่านี่เป็นแค่ตัวอย่าง เหมือนตุ๊กตานะ ท่านจะมองว่าแต่งอย่างอื่นได้ไหมได้แน่นอนเพราะว่า ตัวอย่างไม่ใช่เฉลย ไม่เหมือนวิชาอื่นวิชาอื่นเขามีเฉลยหมายว่าเขามีแบบ มีตำรา หน้าที่นักเรียนก็คือแปลไปให้ตรงกับแบบเท่านั้นมีแบบอยู่ แล้วก็ถ้าจะบอกว่าถูกว่าผิดก็เอาแบบนี้ขึ้นมากลาง อันนี้ก็ว่าตามแบบเลยอันนั้นเป็นวิชาอื่นเขาจะใช้ว่าเฉลย เฉลยคำตอบออกมา ของเรานี่ไม่มีเฉลยนะ ของเรามีแค่ตัวอย่างก็ให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างนี้ก็ได้อย่างโน้นก็ได้ที่ท่านแต่งมาก็ได้ได้เกือบทั้งห้องวันนี้นะครับ